สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับนกท่าพี่น้องนะครับ มาหาน้องครับน้องทองน้องเงินน้องทองน้องเพชรครับ ตัวนี้คือน้องเพชรครับหมายก็มูเป็นตัวเมียนะครับ เป็นเต้าเลี้ยงคู่บารมีครับ อันนี้น้องทอง อันนี้น้องเงินนะครับป้าตัวใหญ่ครับอีดีพี่น้อง แล้วก็บ้านของเขาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พ่ออ้วนกำลัง ล่าง ล่างปูนออกครับเดี๋ยวเขามาปล่อยนี่เด้
จากนั้นครับพี่น้อง ผมก็ได้มาล้างคอกเต่าเองครับ เพราะว่าพ่ออ้วนบ่อยู่ครับ เอาฉีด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 ครับล้างปูนออกครับ เพื่อว่าย้านสารเคมีเข้าไปในโตน้องนะครับผมเอาฉีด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 เอ้ยนี่แค่นั้นแค่นี้ฉีดแค่นั้นแค่นี้ว่าพ่อใหญ่อ้วนจะมาน่านไม้ใส่ให้พ่อก็จะมันไปโดนซะ มามามาพ่ออ้วนมาฉีดซอยแน่พ่ออ้วนมาฉีดซอยแน่เออมาแล้วไป จัดการมานี่จัดการเอาปัดออกปัดออกเร็ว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 พ่อใหญ่อ้วนเร็วเร็วเร็วฟ้าวปัดฟ้าวปัด ไม่คือซาแต่เดี๋ยวนี้ เร็วเร็วน้องเต่าสิได้มีหมองอยู่มาอ้าวพ่อใหญ่นี่ก็ได้ขั้นโดนสิขั้นไฟหมดแล้วที่นี่ก็เสียวน้องเขาครอกแล้วครับ ผมพอจ้ากับแบงมาโอ้ยหนักแง่พี่น้องครับ อืด อืดโอ้ยแบกกันเนี่ยก็บ่คืนตายตายตายหาตัวซอยก่อนอืดโอ้ยตดก็สิว่าพ่อตด <laughs> ตลกตลกเด้อพี่น้องครับ โอ้ยบ่แล้วพ่อใหญ่อ้วนดอกอ่าได้โจมซอยกันที่เก่าครับพ่อกับลูกมา มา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 นี่ อยู่ดีสำบายเด้ออันนี้ซื้อน้องทองครับพี่น้องน้องทองครับ นี่คือเตาเงินเตาทองเตาเพชรครับพี่น้องครับ เอามาเลี้ยงนะครับ ผมให้น้องๆทีมงานเสียงวิหคครับ ได้รู้จักการให้ที่แท้จริงเป็นยังไง เวลาเอาอาหารมาให้ครับ ความให้ครับความเมตตานะครับ การให้ที่แท้จริงครับ อันนี้น้องเงินครับ เวลาให้เฮาก็สิได้มีสติในการให้นะครับ เวลาเบิ่งมันกินเฮาก็สิได้เบิ่งด้วยความเมตตาแล้วก็สิได้ใจเย็นลงครับและที่สำคัญครับ อายุยืนยาวครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นเคล็ดเป็นความอ่าเสื่อของพ่อจ๋าครับ อายุยืนยาวแล้วก็มีความใจเย็นลง มีสติปัญญาขึ้นนะครับเลี้ยงเต่าคูบารมีนี่แหละครับ เต่าเงินเต่าทองเต่าเพชรให้น้องๆเสียงวิหคได้เจริญรุ่งเรืองสู่คู่สู่คนนะครับผม
เพชรเพชรตัวเมียนี่ซื้อเพชร
ตัวเมียนั้นไม่ใช่หนักกว่าเพื่อนมาสิ
สาวเพชรแล้วท้องมันบ่
ตักท้องบ่ท้องเมียเป็นท้องหรือท้อง คือสิท้องนี่ล่ะ
เบิ่งจังไหนจังสิรู้จักว่าตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ตัวเมียมันน้อยก็ถูก
เพชรสาว <laughs>
ลูกต้องพูดนะลูกเด้อ
เพชรมา
เออ
ไป อะ มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ โอ้ยมันสั่น
มันมาให้ตั้งสติโอ้ยนี่ตัวนี้เพศสาวนี่เริ่มโผล่หัวออกมาแล้ว
ว่า เอาพักไปจะสองสามสิบมากันนะ เออ
ท้องสาว
ไอ้ลงตามๆอ่านขั้นตอนตามๆนี่
น้องทอง
เงิน
น้องเงิน
เออ
ไม่ได้ยิง
เพชร เพชรสาว
ก็ตายกัน
อ่าเริ่มแล้ว
โอ้ย
ปาด กินไหม กินไหม
แล้วก็จะได้คุณ
หิวไหม หิวไหม
มันวิ่นรถอยู่ไม่ได้กินดอก
เอาไปเลย
แต่ว่าข้ามไปเลย
ฮะ
ต้องเป็นพักหมูหรือเปล่า
มึง
แล้วปูเลยกินดี
เราไม่กินผักบุ้ง
เล่ เล่
แล้วกินอะไร
โอ้ยอันคือสวมเงียบเงียบเถอะ
หิวแล้ว
แล้วหิวเลย
จำมันได้แล้วตัวนี้อิน
ไอ้ท้อง
ทองเงินนี่หญิงนี่ชนีเพชร
เงิน
หิวแล้วเพชรหิวแล้ว เอาลงกินแล้วแล้ว งามงาม งามงาม
ตำดาบคนในหน้า
งามงาม
กัดดาบเนาะ
ตัวนั้นก็สิไปกันนะ
บวงล้างไหม
มากินกินกิน มามา
มามัมกูดบายกูบายมัมบาย้
เอากินเลยไอ ไอ้กินละวันเนี่ย หิว
นั่งหิว
แต่กระดู ไม่ยีลุยแล้วว่าบ่รู้จักหีเต่าหีเล่นแต่หีเต่า
กินกินกิน
เสียเปลี่ยนมันก็จะ
ปลาเขียวไหมอย่างนี้ได้แบบนี้
เขาเจ้าว่าอิหยังก่อเต่ากัดมันบ่เป็นป่าบ่ผ่านบ่อับหน้าปากบ่ได้เลย
ป่าบ่พาบ่บ่ปล่อย
บ่บ่ปล่อย
ผู้เฒ่าพาว่าดอกว่า
เนี่ย
มีผู้เฒ่าเพิ่นบอก
เต้ากัด
คือกับมันในการค้นนี่มันกันยากคือความหมายการการค้นนี่มันบ่ปล่อยง่าย
อย่าได้มีหอยเลย เอากินก็กินกินกินทุ่มจะสาว เอานี่ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับนกท่าพี่น้องนะครับมาหาน้องครับน้องพ้องของเงินน้องพ้องน้องเพชรครับตัวนี้คือน้องเพชรครับหมายก็มูเป็นตัวเมียนะครับ เป็นเต้าเลี้ยงคู่บารมีครับอันนี้น้องทอง อันนี้น้องเงินนะครับป้าตัวใหญ่ค่ะอีดีพี่น้อง แล้วก็บ้านของเขาเรียบร้อยแล้วตอนนี้พ่ออ้วนกำลัง ล้าง ล้างปูนออกครับเดี๋ยวเขามาปล่อยนี่เด้
จากนั้นครับพี่น้อง ผมก็ได้มาล้างคอกเต่าเองครับ เพราะว่าพ่ออ้วนบ่อยู่ครับ เอาฉีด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 ครับ ล้างปูนออกครับ เพื่อว่าย้านสารเคมีเข้าไปในโตน้องนะครับผม เอาฉีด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 เออนี่แค่นั้นแค่นี้ฉีดแค่นั้นแค่นี้ว่าพ่อใหญ่อ้วนจะมานานไม่ใส่ให้พ่อก็จะมันไปโดนซะ มามามาพ่ออ้วนมาฉีดซอยแน่พ่ออ้วนมาฉีดซอยแน่เออมาแล้วไป จัดการบัดนี้จัดการเอาปัดออกปัดออกเร็ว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 พ่อใหญ่อ้วนเร็วเร็วเร็วฟ้าวปัดฟ้าวปัด ไม่คือซาแต่เดี๋ยวนี้ เร็วเร็วเนาะเต่าสิได้มีหม่องอยู่มาอ้าวพ่อใหญ่นี่ก็ได้คันโดนสิคันฟ้อยหมดแล้วที่นี่ก็เสียวน้องเข้าครอกแล้วครับ ผมพ่อจ๋ากับแบกมาโอ้ยหนักแฮงพี่น้องครับ อืด อืดโอ้ยแบกกันได้ก็บ่คืนตายตายตายหาตัวซอยก่อนอืดโอ้ยตดก็สิออกเพราะตด <laughs> ตลกตลกเด้อพี่น้องครับ โอ้ยบ่แล้วพ่อใหญ่อ้วนดอกอ่าได้โจมซอยกันที่เก่าครับพ่อกับลูกมา มามามาบัดนี้ อยู่ดีสำบายเด้ออันนี้ซื้อน้องทองครับพี่น้อง น้องทองครับ นี่คือเต่าเงินเต่าทองเต่าเพชรครับพี่น้องครับ เอามาเลี้ยงนะครับผมให้น้องๆทีมงานเสียงวิหคครับ ได้รู้จักการให้ที่แท้จริงเป็นยังไง เวลาเอาอาหารมาให้ครับ ความให้ครับ ความเมตตานะครับ การให้ที่แท้จริงครับ อันนี้น้องเงินครับ เวลาให้เฮาก็สิได้มีสติในการให้นะครับ เวลาเบิ่งมันกินเฮาก็สิได้เบิ่งด้วยความเมตตาแล้วก็สิได้ใจเย็นลงครับ และที่สำคัญครับ อายุยืนยาวครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นเคล็ดเป็นความอ่าเชื่อของพ่อจ๋าครับ อายุยืนยาวแล้วก็มีความใจเย็นลง มีสติปัญญาขึ้นนะครับเลี้ยงเต่าคู่บารมีนี่แหละครับ เต่าเงินเต่าทองเต่าเพชรให้น้องๆเสียงวิหคได้เจริญรุ่งเรืองสู่คู่สู่คนนะครับผม
เพชรเพชรตัวเมียนี่ซื้อเพชร
ตัวเมียนั้นไม่ใช่หนักกว่าเพื่อนมาสิ